ตีไม่เรียกนะ เรียกวีวิดรู้เรื่องนะครับ สวัสดีพี่ตีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาในนามของอีกทีม
วิวิดครับผม
วีวิดนะครับ ต่อไปนี้เจอพี่ตีที่ไหนนี้ เวลาเขาไปขึ้นเวทีนี้วีวิดอย่างเดียวเลยนะฮะ
วิวิดครับอย่าวิวิวนะครับ วิวิดครับผม
<laughs> นิสัย ไหนสมาชิกขอเชิญสมาชิกด้วยนะฮะเพื่อนๆพี่ตีทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
มา
โอ้โหเหงื่อแตกกันมากไปทำอะไรมาครับเนี่ย
โดนไฟ พี่ตี เล่าให้ฟังนิดหนึ่งคร่าวๆคุณไปรวมทีมเพื่อนๆมาได้ยังไง
จริงๆแล้วส่วนตัวผมเหงาครับอยากมีเพื่อน
โอ้โห
นะครับ ไม่ใช่
โอ้โห
ครับไม่ใช่ก็จริงๆแล้ว คือผมเองเนี่ยมีความคิดที่อยากจะตั้งวงดนตรีมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
พอดีว่ามาเป็น AF ก็เลยร้องเดี่ยวไปนานอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าผมคิดไปคิดมาเอ๊ะก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เรารักจริงๆชอบจริงๆใช่ครับก็เพื่อนๆนี่ก็
มาเป็นแบรนด์จริงๆ
พอดีผมเรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดุริยางค์นะครับของม
ครับ
ค่ะ
สว
ครับ
นะครับก็เลย
ค่ะ
มีเพื่อนที่เล่นดนตรีเหมือนกันนะครับก็มาเจอไอ้คนนี้นะครับ
นี่
ก็ซึ่งตีกลองอยู่นะครับก็เลยสนใจถามว่าเอ๊ะสนใจจะมาเล่นด้วยไหมนะครับก็เลยดึงมาชื่อออมสินนะครับและส่วนออมสินเนี่ยก็มีเพื่อนของเขาอีกคน
ค่ะ อ๋อจะมีเพื่อนอีก
นะครับซึ่งเคยเล่นกันมาสมัยมัธยมเคยประกวดอะไรมาผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะ
อ๋อค่ะ
มองตาก็รู้ใจ
มองตารู้ใจ นะครับก็คือคนนี้นะครับพี่ไว้ครับผม
พี่ไว้นะฮะไว้สมชื่อจริงๆอ่ะ
ขาวเลยครับ
ตัวขาวเลยยืนกับพี่ตีนี่จบเลย
ขาวเป็นหย่อมๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ คนต่อไปพี่ตี
ครับผมเสร็จแล้วก็นี่ก็
พี่ไหวไหมถามพี่ไหวไหมยืนซับเหงื่ออยู่เมื่อกี้
เหนื่อยมากชุดร้อนร้อนร้อนแต่ขอเท่ไว้ก่อนนะฮะ ก็เชื่อต้องนะครับต้องก็เคยเล่นเป็น backup ให้ผม
ค่ะ
เคยไปทัวร์ที่ตามมหาวิทยาลัยต่างๆแล้วก็เคยเล่นให้หลายๆวงมาแล้วเคยเล่นให้ใครบ้างครับ
อ๋อ
จะดีเหรอครับ อ๋อเหรอครับไม่เป็นไรไม่ต้องบอกแล้วกันนะครับ
ไม่คือก็เล่นมาเยอะมีประสบการณ์เยอะ
มีประสบการณ์เยอะ
ใช่ก็เลยแล้วก็ที่สำคัญคือทุกคนเนี่ยรักใน ดนตรีแล้วก็ชอบแนวร็อกเหมือนกัน
แล้วที่สำคัญเนี่ยคือขาดไม่ได้เลยคือผู้ใหญ่พี่ชายของเราใน True Music แล้วก็ True Fantasia เนี่ยก็อนุญาตให้พี่ตีได้ทำตามฝันก็คือมีแบรนด์ของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณพี่ๆทั้งผู้ใหญ่ในทรูทุกท่านด้วยนะครับที่
ใช่นะครับ
ให้โอกาสพวกเราก็จริงๆแล้วพวกเราถือว่าเป็นมือใหม่เลยนะครับเหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับก็มีโอกาสได้ทำเพลงอะไรเองพอสมควร
แต่วีวิดนี้นามนี่ผมว่าใช่นะสำหรับแก๊งนี้
แต่สงสัยว่าชื่อวิวิดมันคือมาจากไหนคะ
วิวิดจริงๆแล้ว ตอน <laughs>
พี่ไว้บอกตีเอาให้ดีอย่าฮา ขอเรื่องจริงอย่าฮา
เอาซีเรียสซีเรียส
ซีเรียส
ชีวิตผมไม่เคยฮา
โอ้ย
นะครับซีเรียสมาตลอด
ชีวิตตีฮาตลอด
อ๋อครับครับ
เอาซีเรียสมายังไง
ครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็พอมารวมกันเสร็จก็คิดมาตอนแรกคิดมาเป็น10 10ชื่อเลยว่าจะเอาอะไรดี แต่คิดไปคิดมาจริงๆวิวิตก็อยู่ใน list นี้เหมือนกันนะครับตอนหลังก็เลยคิดว่าเอ๊ะวิวิต ชื่อและชื่อจริงผมเนี่ยก็วิวิตพอดีด้วย
ใช่
ชื่อจริงผมคือวิวิตนะครับแต่ว่ามัน
ตีวิวิท
สะกดด้วย W
ใช่
แต่วิวิตอันนี้จริงๆมันมีความหมายมันแปลว่าความสดความซ่า ความจัดจ้านนะครับใช่
นี่คือนิยามของคำว่าวีวิตนะครับ
สี่คนรวมตัวกันเป็นความจัดจ้านที่ลงตัว
ต่อจากนี้อย่าลืมนะฮะให้กำลังใจได้ ตอนนี้น้องตีก็มีเพื่อนมีเดือกแก๊งของเขาเรียบร้อยแล้ว มาในนามของวีวิตแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะโหวตเพลงก็อย่าลืมใช้คำว่าวีวิต
วีวิตค่ะ
ใช่
นะครับ หน้าที่ฉันคือ
โอ้ยตายแล้วตอบแล้วอีกอ่ะ
บางคนได้ฟังบ้างแล้วมีใครเคยได้ฟังไหมครับ เพลงหน้าที่ฉันคือเสียใจนะครับ
อันนี้คือซิงเกิลใหม่
ใช่เพิ่งปล่อยได้ประมาณอาทิตย์เดียวครับ
คือปล่อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ยังไม่มี MV นะครับก็MV เนี่ยก็จะเปิดที่ True Music เป็นที่แรกเลยนะครับวันที่ 16 พฤษภาคม
นี่
ชาเราแน่นอนเลยก็ตามติดตามเพลงนี้แล้วก็โหวตกันมาได้
อ่ะคุณผู้ชมครับน้องๆครับขอเสียงกรี๊ดกับวีวิตดังๆเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยรับดอกไม้ก่อนพี่ตีรับดอกไม้สักนิดนึงนะฮะโอ้ยนี่นะคือต้องบอกว่าคือพี่ตีเนี่ยเป็นหนึ่ง AF อีกหนึ่งคนที่มีคุณภาพ
ใช่
คือผมรู้สึกว่าผมไปที่ไหนเจอพี่ตีที่ไหนเนี่ยแฟนๆทุกคนเนี่ยก็จะให้การตอบรับอย่างเงี้ยตลอดเวลา เจอกันที่ไหนไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะมีเนี่ยเดอะแก๊งเขาให้กำลังใจตลอดเลยน่ารักมาก
ใช่แล้วแฟนคลับก็คือแฟนคลับทั้งแก๊งเลยทั้งวีวิต
นะครับ ใช่นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องตีด้วยแล้วกันนะ
น่ารักมาก